ไม่ผมต้องผม
พี่ทำถูกต้องถามเองเฉยๆไม่ได้ขอตรวจค้นอะไรเอง
ไม่ โอ้อยู่ดีพี่ก็วนกลับมา
แล้วกูผิดอะไรกูถามมึงเนี่ย
อะไร
ผิดอะไรที่มาถามเอง
ผมไม่ได้ว่าพี่ผิดอะไรเลยผมแค่อัดวิดีโอ
เดี๋ยวมึงจอดนะเดี๋ยวจะเรียกแก๊ปมาให้ดูเป็นตัวอย่างมึงไม่มีถุงไว้ท้ายแล้วมึงส่งของยังไง
อะไรของพี่
ไหนดูแอปแก๊ปดิ
นี่ผมเปิดให้ดูแล้วเมื่อกี้ของผมเนี่ย งานผมเด้งผม
เปิดมาดูไม่ต้อง
ไม่ได้
มาวิดีโอกูหรอกกูทำงานถูกต้อง
ไม่ผมต้อง
ทำไมอ่ะ
ผมต้องปกป้องตัวเองไม่ผมไม่ได้ว่าพี่
แล้วกูทำอะไรมึง
ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่
กูทำอะไรมึงเปล่าเนี่ย แล้วมึงวิ่งแก๊ปไงไม่มีถุงในท้ายกูแค่ถามมึงสงสัย มึงจะให้เรียกสายตรวจมารับไง เอาไง
แล้วแต่พี่เลยผมไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้ว
มึงวิ่งแก๊ปไงไม่มีถุงท้ายแล้วมึงใส่กระก้ามึงส่งลูกค้าไงอ่ะทำไมกูก็ไม่สั่งมึง กูพูดถูกกับมึงไหมมึงอ่านวีโอเลย
เนี่ยผมก็อัดอยู่แล้วแต่ว่า
เออ มึงวิ่งแก๊ปไงไม่มีถุงท้ายมึงใส่ตะกร้า กูก็ไม่มึงหรอกแล้วมึงวิ่งถูกต้องไหมเนี่ยมึงวิ่งแก๊ปเถื่อนเหรอ
เรื่องอะไรผมวิ่งตามมันนี่อยู่แล้ว
โอ้ มึงอย่ามาหมออ่านวีโอกู
ไม่
ทำงานถูกต้อง
ผมต้องไงนี่อยู่แล้วผมต้อง
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายมึงเลยมึงอย่ามาเยอะเดี๋ยวส่งตรวจสอบด้วยมึงอย่ามาเยอะ
โอเค โอเคโอเคโอเคเลย
โอ้ยไอเด็กเซียว มึงอย่ามาเสี่ยวกับพี่ มึงอายุเท่าไหร่
ผม27แล้วครับ
กูว่า51
ผมไม่ได้บ้าอะไรพี่เลยนะ
แล้วมึงมีงานกันไม่มีถุง
อยู่ดีๆพี่ก็เข้ามาหาผมแล้วก็มาเสียงดังใส่ผมผมไม่รู้เลยนะ
อ้าวแล้วกูตรวจสอบมึงผิดเหรอกูผิดเหรอ
อยู่ดีๆพี่เข้ามาหาผมแล้วมา
มึงไปฟ้องแก๊ปแล้วกูตรวจสอบมึงอ่ะ มึงทำงานอย่างเงี้ยกูจะเด้งมึงออกเลยทะเบียนรถมึงไม่ต้องวิ่งมึงจำไว้นะมึงอัดวีโอกูอย่างเงี้ย เออ ไอ้สัสก็ตบแม่งร่วงเลยไอ้ วิ่งแก๊ปไงมึงวิ่งเถื่อนปะเนี่ย
ผมก็มีระบบยังไงผมเปิดให้พี่ดูแล้วไงเมื่อกี้
เดี๋ยวกูจะไม่ให้มึงวิ่งในระบบด้วย มึงวิ่งอย่างเงี้ยมึงวิ่งไม่ถูกถุงใส่อย่างเงี้ยลูกค้าแดกเหรอ มึงบริการลูกค้าแบบนี้เหรอแก๊ปอ่ะอ้าว มึงคิดว่ากูโง่เหรอ ไอ้พวกเถื่อนนะแอปเถื่อนกูเล่นมาเยอะแล้ว
เอาเลยผมก็ถ่ายเหมือนกัน
ก็มึงถ่ายกูก็ถ่ายมึงไงไป มึงอยากจะทำงานต่อไหม
ผมขับผมมาดีๆผมขับมาตรงมาเรื่อยๆ
กูถามว่ามึงอยากทำงานต่อไหม
ผมกำลังจะเข้าบ้านพี่อะไรของพี่เนี่ย
กูถามมึงอยากทำงานต่อไหม
ผมเพิ่งจะเคยเจอเนี่ยอยู่ดีๆมาอันนี้ผม
มึงทำงานมานานยัง
ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
มึงทำงานมานานยัง
พี่ครับพี่
ไม่มึงทำงานมานานยัง
พี่ครับ
มึงทำงานมานานยัง มึงไม่ต้องหาพยาน มันมีกล้องไม่ต้องกลัวหรอก มึงทำงานแก๊ปมานานหรือยัง
ผมขับมาจะเป็นปีแล้ว
กูทำงานมาหลายปีแล้วมึงอย่ามาวิ่งแบบนี้ ถุงมีใส่อยู่ทำอย่างนี้ ร้องเรียนมึงทำงานบริการลูกค้าแบบนี้มันไม่ใช่
อะไรของพี่
แก๊ปมึงวิ่งของมึงอะไม่ใช่หรอก มึงรีบไป เดี๋ยวมึงเจอร้องเรียนเอง มึงรีบไปเลย ระวังหน้ามึงไม่ต้องวิ่งทำงานแบบมึงไม่ใช่แก๊ป
อ้างตัวว่าเป็นสายสืบนะฮะ หน่วยงานควรจะตรวจสอบด้วยนะฮะ มาพูดจาแบบนี้ก็ไม่สมควร จริงไม่จริงยังไม่รู้ว่าเป็นสายสืบหรือเปล่านะฮะ รถมอเตอร์ไซคันสีเขียว
คุณผู้ชมครับจากกรณีในโลกออนไลน์นะครับมีการแชร์คลิปชายรายหนึ่งครับซึ่งเขามีการอ้างตัวว่าเขาเนี่ยเป็นตำรวจสืบสวนมีอุปกรณ์วิทยุสื่อสารไฟฉายและก็มีเสื้อที่ระบุว่าสืบสวนเขาขี่รถจักรยานยนต์มาจอดขวางทำทีขอเรียกตรวจไรเดอร์แล้วก็มีการตะคอกถามว่าทำไมไรเดอร์ไม่มีกล่องใส่อาหารอยู่ท้ายรถขู่ว่าจะเรียกสายตรวจมาดำเนินคดีและปรี่เข้ามาจะตบไรเดอร์ด้วยซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืนของ 21 กันยายนที่ผ่านมาบริเวณปากซอยเพชรเกษม 81/5 กรุงเทพมหานครโดยในคลิปครับชายคนดังกล่าวสวมหมวกกันน็อกแบบเปิดหน้าใส่เสื้อกั๊กสีดำหน้าอกซ้ายสกรีนคำว่าสืบสวนและพกวิทยุสื่อสารซึ่งดึงออกมาโชว์ให้เห็นก่อนจะขอตรวจสอบเพราะผู้โพสต์วิ่งไรเดอร์แต่ไม่มีกระเป๋าใส่ของที่ท้ายรถเหมือนไรเดอร์คนอื่นเหตุการณ์ครั้งนี้ครับทำให้ผู้โพสต์แปลกใจอย่างมากเพราะว่าจะมีหรือไม่มีมันผิดตรงไหนในเมื่อรับสินค้าไปส่งลูกค้าได้เหมือนกันซึ่งชายคนนี้ดูไม่เหมือนตำรวจแถมยังพูดจาคล้ายจะข่มขู่และท้าให้ถ่ายคลิปนอกจากนี้ยังพูดอีกว่าหรือจะให้เรียกสายตรวจมาพาตัวไปจึงทำให้ผู้โพสต์งงมากกว่าเดิมว่าผิดตรงไหนแต่แล้วชายคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจจึงให้ผู้โพสต์กลับไปหลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปครับก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมากหลายคนแทบทั้งหมดไม่เชื่อว่าชายคนนี้เป็นตำรวจพอดูจากการแต่งตัวแล้วไม่น่าใช่ซึ่งตำรวจสายสืบจะไม่มีการโชว์ว่าตัวเองเป็นตำรวจแถมรถจักรยานยนต์ที่ชายรายนี้ใช้ก็ดูแล้วมันค้านอารมณ์มาก ขณะที่ชาวเน็ตบางคนครับบอกว่าน่าจะเป็นอาสาตำรวจมากกว่าเพราะตำรวจตัวจริงคงไม่ทำแบบนี้แถมยังต้องแสดงบัตรประจำตัวด้วยขณะเดียวกันหลังเกิดเหตุผู้โพสต์ได้เข้าไปพบกับตำรวจสน.หนองแขมซึ่งตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้อยู่ว่าชายคนนี้เป็นใครกันแน่โดยไรเดอร์รายนี้ครับซึ่งเป็นผู้ประสบเหตุเชื่อว่าชายคนดังกล่าวไม่น่าจะใช่ตำรวจเพราะปกติตำรวจเรียกตรวจจะไม่ทำตัวกร่างและก็จะมีการแสดงบัตรข้าราชการตำรวจสน.หนองแขมยืนยันว่าชายในคลิปไม่ใช่ตำรวจในสังกัดไม่ใช่อาสาสมัครตำรวจเช่นเดียวกับสน.หนองค้างพลูยืนยันเหมือนกันครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทราบเรื่องแล้วครับเรื่องนี้และก็ได้มีการสั่งการให้ตำรวจในท้องที่ติดตามเอาตัวชายคนดังกล่าวมาสอบสวนเพราะกระทบกับความปลอดภัยของชาวบ้านและทำให้ตำรวจเสียชื่อเสียงขณะที่ล่าสุดเรื่องนี้ครับตำรวจเรียกว่าไม่ต้องสืบให้เสียเวลาแล้วครับเพราะลูกเพจในเพจเจ๊ม้อยวีพัฒน์ได้มีการโพสต์ภาพและก็แจ้งพิกัดระบุให้ครบถ้วนยืนยันผู้ก่อเหตุไม่ใช่ตำรวจเป็นแค่หนุ่มขายน้ำอยู่ที่วัดไร่ขิง พร้อมกับมีการเล่าว่าอ้าวที่แท้ก็เป็นหนุ่มขายน้ำอยู่วัดไร่ขิงนี่เองสมาชิกเพจเจ๊สุดที่รักแจ้งมาละปักหมุดให้ใครจะไปหาได้ค่ะที่ทำงานเขาล่ะไอเนี่ยขายน้ำอยู่ที่ตลาดวัดไร่ขิงลานใกล้โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์มันเคยมาหาเรื่องผมไม่ให้ผมจอดรถทำตัวนึกว่าเป็นเจ้าของตลาดไปตามมาได้ครับมันขายน้ำอยู่ตรงนั้นทุกวันวันนั้นผมจะไปจอดรถที่ลานจอดมันเป็นลานกลางแจ้งแล้วผมเนี่ยดันไปชนเก้าอี้เก่าที่มันกลางอาณาเขตมันเอาไว้มันเห็นผมชนเก้าอี้ล้มผมกำลังจะลงไปขอโทษแม่งก็เดินมาไล่ผมเหมือนหมูเหมือนหมาเลยด่าพ่อล่อแม่ทรงนี้เลยครับแล้วสภาพเก้าอี้คือเก้าอี้พลาสติกเก่าๆแตกๆวางกักที่อะครับพอนึกออกไหมผมก็รีบหาที่จอดเพราะจะรีบพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ใกล้ๆไปตามมันได้ครับมันก็ขายน้ำอยู่ตรงนั้นทุกวันผมก็ว่ารถกับหน้ามันคุ้นมากมันขายน้ำอยู่ในงานนี้ครับไปก็เห็นมีร้านเดียวมอเตอร์ไซค์สีเขียวล้อทองจอดอยู่เลยส่งสืบหรือส่งอะไรขณะเดียวกันครับในเพจเจ๊ม้อยวีพัฒน์ก็มีการอัปเดตด้วยนะครับบอกว่าล่าสุดเนี่ยรู้บ้านและชื่อเล่นว่าออสชื่อจริงมงคลมีคนเคยไปทวงเงินที่บ้านที่ร้านขายน้ำอ้อนวอนร้องขอไม่มีจะจ่ายกว่าจะจ่ายคือนานมากตอนนี้เคลียร์หมดแล้วออสทรงสืบวัดไร่ขิงปิดร้านเรียบร้อยแล้วค่ะเครียดทั้งบ้านคาดว่าบึ่งไปต่างจังหวัดสายสืบเจอ้างว่าเหมือนคอยตบทรัพย์กับพวกต่างด้าวอะไรประมาณนี้ฝากตำรวจเช็คด้วยค่ะอีกโพสต์ครับในเพจเจม้อยบอกว่าเจอแม่แขกแม่น้องออสส่วนน้องออสกำลังหลบหนีแม่ลั่นไม่เข้าข้างลูกชายถ้าติดต่อได้จะพาเข้ามอบตัวน้องออสออกไปจากบ้านตั้งแต่ปี 2550 กลับมาอยู่บ้านตอนต้นปี 2567 ค่ะใครเจอแจ้งทันที